สุขก็คือผีบ้าตัวหนึ่ง ที่มันไปได้กันอองลองลองกับทุกข์ แล้วเราก็อาการของสุขเป็นอย่างไรอาการของทุกข์มันก็คู่กันอยู่อย่างนั้น เราเอามันออกไปมันไม่ไม่มาเกิดอาการทุกข์อาการสุขในจิตเราอีกเลยล้างกิเลสนั้นหมดเลยจริงๆกิเลสแล้วก็ไม่มีจิตก็เป็นอุเบกขาปริสุทธาปริโยธาตามุตุกัมมัญญาปภัสรา โดยเฉพาะเวทนาเจตสิกเวทนา เวทนาร้อยแปดนี่เป็นเป็นกรรมฐานหลักกรรมฐานสำคัญของศาสนาพุทธเลย และเขาก็ละเลยไม่ไปให้มันเกิดเวทนาไปหลับตาหนีเข้าป่าอีกมันทำไมมันถึงได้เสื่อมถึงขนาดนี้เนาะศาสนาพุทธเนี่ย พวกเราเนี่ยตาใสสะอาดสว่างเนี่ยมีอยู่ กลุ่มเล็กๆอเจาะอยู่แค่เนี้ย
ข้าวโค้งลงดิน
แต่แล้วผู้คนต่างไปห่างไกลท้องถิ่น แผ่นดินบ้านนาเงียบเหงาขาดคนเลี้ยว
เรามาปฏิบัติธรรมเราก็ อยู่กับอาหารนะคะ อาหารเนี่ยค่ะ เริ่มจากกวลิงกลาหารในอาหารที่เรากินเนี่ยมันก็มีผัสสะอาหารนะคะ มันก็มีจิตวิญญาณนะคะ เรากินอะไรเราก็ต้องรู้จักที่จะประมาณการให้พอเหมาะก็คือโภชเนมตานิตานะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะถ้าเรากินมากไป มันก็จะไปเป็นตัวชอบเนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวชังเนี่ยที่เราไม่ชอบแล้วก็ไม่ชอบกินนะ มันก็มีแต่ชอบชังเนี่ยมันก็ไม่จบมันก็เป็นสุขเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ลิ้นเนี่ยแหละ ลิ้นเป็นตัวเกิดที่ดีนะคะ เพราะเราต้องอยู่กับเขาสัมผัสอาหารเนี่ยมันจะเกิดชอบชัง เกิดชอบชังเนี่ยมันก็จะเป็น ส่งต่อเป็นผลวิบากที่จะทำให้เราเป็นสุขเป็นทุกข์แล้วก็อยากได้เร็วๆ อยากได้มาก็กลัวจะหมดไปอีก ตรงนี้แล้วพอตัวชังก็ไม่กล้ากินอย่างเงี้ยค่ะ มีสภาวะแบบนั้นเราต้องกินแบบรู้ประโยชน์รู้โทษที่แท้จริงแล้วก็เข้าใจผลของการที่เรามีชอบมีชังว่ามันส่งต่อยังไง นั้นก็ได้เห็นนะคะ มาถึงวันนี้เห็นการปฏิบัติธรรมแล้วมันก็สอดคล้องกับพ่อครูสอนจริงๆนะคะ ว่าเราต้องปฏิบัติอปันนกธรรมสามด้วยสัจธรรมเจ็ดแล้วถึงจะเกิดฌาน ตัวนี้ที่เราต้องจัดการกำจัดกิเลสค่ะ เนี่ยค่ะจะถึงจะเกิดฌานที่เป็นพุทธฌานแบบสมาธิลืมตาไม่ใช่หลับตาหลับตามันก็มีแต่หลงชอบหลงชังวันนี้ก็ได้ประโยชน์เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะวันอื่นจะมาแบ่งปันต่อค่ะขอ
ร่วมกัน ได้พบได้เจอพูดคุยประสานสัมพันธ์ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อแบ่งปันสุขทุกบรรเทา
กามเยอะไหมถามตัวเองนะกามคุณเยอะไหมอัตตาคุณเยอะไหมพอจะเอากามมาใส่ตัวมากๆปุ๊บเนี่ยก็ไม่มองใครแล้วค่ะล้างกามแล้วอัตตาไม่เป็นอาหารเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันรสชาติเยอะนะพ่อครูบอกว่าเราไปติดอรรถรสกันนะคะนะคะซึ่งรสอร่อยเนี่ยเป็นรสที่แล้วแต่คนชอบอีกบางคนก็เผ็ดมากบางคนก็เปรี้ยวมากหวานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยค่ะก็คือทำให้เราติดอยู่ในรสชาติพอมันติดมากๆมันก็สร้างปัญหาทุกปัญหาในโลกนี้เพราะเราชอบมากมันถึงชังมาก ตัวชอบมันทำให้เกิดตัวชังกิเลสสอนให้เราที่จะกินมากๆโลภมากๆไม่รู้เลยประโยชน์โทษไม่เอาแล้วไม่สนใจจะกินอย่างเดียวนะรสชาติอร่อยอย่างเดียวเลยตรงนี้ค่ะทำให้เราเป็นทุกข์เป็นโรคโดยเราไม่รู้นะคะว่าตรงนี้พระเจ้าสอนว่าเป็นสิ่งที่เราต้องล้างโดยการล้างความชอบชังนี่นะคะ เริ่มจากเวทนาเรานี่แหละเราลองสังเกตดูว่าถ้าชอบมากๆเนี่ยมันเราก็ต้องอยากได้เยอะๆก็ไปเบียดเบียนคนอื่นอีกก็ผิดศีลอีกใช่ไหมคะแล้วก็ยิ่งเป็นเนื้อสัตว์อีกนะคะเมื่อก่อนคนเมื่อก่อนกินเนื้อสัตว์นะคะตอนนี้ไม่ได้กินแล้วถ้ามีความโอ๊ยทำไมสุขภาพแข็งแรงจังเลย จิตใจมันเป็นสุขมากเลยค่ะมีความเมตตาค่ะที่จะช่วยผู้คน ได้ดีกว่าอดีตมากๆเลยนะคะตรงนี้ก็ฝากด้วยนะคะประมาณนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ